ไม่ได้มาสวนเปรงซะนานครับ นี่ครับ แบบแรกที่เห็นเลย ลูกน้องมาตัดหญ้าเลี่ยมเลยนะครับ กอไผ่ตรงนี้นะครับติดกับท้องนานะครับ โล่งดีเลยนะครับ ตัดหญ้าซะ ต้นแคนาริมถนนนะครับ ต้นใหญ่มากแล้ว สวยงามดีเลยนะครับ มาดูปลาในบ่อที่สวนเปรงนะครับ ไม่ได้มาซะนานเลย นี่ให้อาหารปลาไปนะครับปลา เยอะมากเลยนะครับ มาถ่ายด้านบนของบ่อบ้างนะครับ นี่นะครับจะได้เห็นว่าปลายังมีเยอะอยู่ ก็อาจจะมีคนมาลัก ขโมยไปบ้าง แล้วก็รอบๆบ่อนะครับตอนนี้ น้องๆเรามาตัดหญ้าให้แล้ว โล่งดีเลยนะครับ มาดูบ่อฝั่งทิศตะวันตกนะครับ ฝั่งนี้เลี้ยงปลาสลิดไว้นะครับ ลูกน้องจับไปได้เยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าเลี้ยงอาหารแล้วไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ มีขึ้นมากินอาหารบ้าง นี่วันนี้เรามาดูลูกน้องตัดหญ้า เรียบแล้วนะครับ ต้นไม้ก็โตแล้วนะครับ ต้นแดงผักหวานป่าที่เราปลูกไว้ โตมากเลยนะครับ นี่ครับดูผักหวานป่าใต้ต้นตะขบ โตมากเลย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ผักหวานป่าโตมากแล้ว ได้ร่มของต้นตะขบนะครับ ตัดหญ้าเราโล่งดีจังเลยนะครับ รอบที่ของเรา โป่งเลยนะครับตอนนี้ แต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งนะ ก็จะ แห้งๆหน่อย กล้วยริมบ่อนี่งามมากเลยนะครับ นี่ครับดูเครือนี้ ใหญ่มากเลยนะครับ นี่ปลูกเอาไว้นี่ ได้ผลเลยนะกล้วย มาดูต้นทองกวาวนะครับ ปลูกไว้ ฝั่งด้านทิศตะวันตก ออกดอกแล้วนะครับทองกวาว ปลูกไว้3 ปีแล้ว มาดูไผ่สังหม่นนะครับที่เราปลูกไว้ ด้านทิศตะวันตกนะครับ ลูกน้องก็ สางกอออกฝั่งนี้นะครับ สวยงามเลยนะครับ มาดูต้นแดงต้นนี้นะครับ สูงประมาณสัก3.5 เมตรแล้วนะครับต้นแดง แล้วที่โคนต้นนะครับ เราปลูก ผักหวานป่าไว้ ก็ขึ้นนะครับไม่ตายนะครับ นี่นะครับหน้าแล้งนะครับพยายาม แทงยอดออกมานะครับผักหวานป่า ฝั่งไม้ป่านะครับ ก็ขึ้นเบียดกันดีเลยนะครับ ตัดหญ้าออกแล้วก็โล่งเลยนะครับ ดูนะครับ สูงหมดแล้ว มะฮอกกานียางนาพยอมนะครับ หลากหลายชนิดเลย มาดูมะขามกระดานนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากเลย แล้วก็ออกฝักแล้วนะครับมะขามกระดาน นี่นะครับ มาดูต้นยางนานะครับ เราปลูกเอาไว้ระยะ2 คูณ 2 เมตร ก็เบียดกันสูงเลยนะครับ เดี๋ยวให้เขาโตอีกหน่อยเราก็จะล้อมออกนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจิกน้ำนะครับ เราปลูกเอาไว้ทำไม้ล้อมนะครับ ด้านริมถนนนี้ก็เป็น แคนานะครับ สวยงามเลยนะครับแคนา นี่นะครับเป็น โซนปาล์มยะวาก้านเล็กนะครับ ซึ่งเราปลูกเอาไว้ทำไม้ล้อม นะครับ ก็โตมากแล้วนะครับ นี่เรียกว่าเริ่มจะขึ้นโคนแล้วนะครับ ก็อีกน่าจะ 2-3 ปีก็น่าจะเริ่มล้อมขายได้แล้ว ต้นสะเหลา หน้าแล้งก็จะทิ้งใบอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่านี่เรามาดู ก็เริ่มปลิใบอ่อนแล้ว ด้านทิศตะวันออกนะครับ เราก็มีการปลูก ไม้ดอกไว้นะครับ เฟื่องฟ้านะครับหลากสีเลย ตรงนี้นะครับ เป็นรั้วด้วย สวยงามเลยนะครับตรงนี้